โอกาสนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้พากันนมัสการพระรัตนตรัยแล้ว ตอนนี้ไป เคยรวบรวมกำลังใจให้อยู่ในเขตของกุศล เพื่ออันดับแรกตั้งใจฟังเสียง ขณะที่ได้ยินเสียงชัด รู้เรื่องทุกอย่าง ทุกถ้อยคำอย่างนี้ชื่อว่าจิตเป็นสมาธิเพราะคำว่าสมาธิแปลว่าตั้งใจไว้เฉพาะเหตุใดเหตุหนึ่ง นี่เราตั้งใจฟังเสียง เมื่อฟังแล้วจะคิดตามเป็นตัวปัญญา วันนี้ก็จะพูดต่อถึงทางสายเข้าสู่พระนิพพาน เมื่อวานนี้ได้กล่าวไว้แล้วตามพระพุทธพจน์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าอธิศีลสิกขาเป็นกำลังของพระโสดากับพระสกิทาคา อธิจิตสิกขาเป็นกำลังของพระอนาคามี อธิปัญญาสิกขาเป็นกำลังของพระอรหัตผล นี่ถ้าเราเข้าใจรวบรัดในการปฏิบัติพระกรรมฐาน เราก็จะมีกำลังใจเข้าถึงมรรคถึงผลได้โดยง่าย แต่ทั้งนี้ก็ต้องเว้นไว้แต่ว่า เว้นจากปริโภและติรฉานคาถา จงจำไว้ว่าอารมณ์ใดที่ประกอบไปด้วยความรัก ประกอบไปด้วยความโลภ ประกอบไปด้วยความโกรธ ประกอบไปด้วยความหลง อันนั้นพระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นอารมณ์ของติรัจฉาน คำว่าติรัจฉานก็หมายความว่าไปขวาง ติรัจฉานนี่เขาแปลว่าไปขวางขวางคือไม่ขวางจากทางดีมันไม่ตรงดี เพราะว่าอาการอย่างนั้นเป็นอาการของเดรัจฉาน ใจคิดเป็นใจของเดรัจฉาน วาจากล่าวเป็นจิตฉานคาถาเป็นวาจาของเดรัจฉาน อาการทำเป็นอาการของเดรัจฉาน ใช้ไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่มีความประสงค์ ฉะนั้นอาการของเดรัจฉานทั้งหมดอันที่จะเกิดจากการจิตทางจิตก็ดี ทางวาจาก็ดีทางใจก็ดีจงอย่ามีในสำนักของเรา จงระมัดระวัง กำลังใจเป็นสำคัญ อย่าเอาอารมณ์ของเดรัจฉานเข้ามาใช้ในจิต แล้วก็จงอย่าไปเพ่งเล็งบุคคลอื่น ว่าจงอย่าสนใจกับอารมณ์ของคนอื่น จงอย่าสนใจกับจริยาของบุคคลอื่น ให้พยายามปรับปรุงใจตนเองเป็นสำคัญ และให้ทรงพรหมวิหารสี่ มีอิทธิบาทสี่ ฟังแล้วก็ต้องจำ จำแล้วก็ต้องประพฤติปฏิบัติ จงจำไว้ ถ้าจำไม่ได้ก็จงรู้ตัวว่าเลวเกินไป คนเลวก็ไม่เรียกว่าคน เขาเรียกว่าสัตว์ในอบายภูมิ ตอนนี้ไปให้ทุกคนควบคุมตัวเองเป็นสำคัญ อย่าเข้าไปยุ่งกับบุคคลอื่น ทุกคนที่เข้ามาในสำนักควรจะปฏิบัติอยู่ในความดี เราคุมตัวเองเป็นสำคัญ อย่าทำจิตเสีย อย่าทำวาจาเสีย อย่าทำใจเสีย ถ้าอยากจะเสียไปเสียที่อื่น อย่ามาเสียที่นี่ เพราะอะไร เพราะว่าเราสอนเพื่อความอยู่เป็นสุข เราปฏิบัติกันเพื่อความอยู่เป็นสุข ความเป็นสุขเกิดจากอะไร หนึ่ง อธิศีลสิกขา มีศีลเป็นปกติ คนที่เขามีศีลเนี่ยเขาไม่สร้างความยุ่งให้เกิดกับบุคคลอื่น เพราะว่าเขามองหาความเลวของตัวเป็นสำคัญ ถ้าจิตของเราดีแล้วก็มันไม่ยุ่ง กายมันก็ไม่ดี ก็มากายก็ดี วาจาก็ดี ถ้าจิตของเราเลว วาจาก็เลว กายก็เลว นี่ทุกคนจงสำนึกตัวไว้ อย่าให้มีอะไรเกิดขึ้น เป็นการผิดระเบียบตามพระพุทธศาสนาและตามระเบียบวินัย แล้วเราควบคุมศีลศีลของเรามีเท่าไหร่ ทำไว้ให้มันครบ ธรรมะมีเท่าไหร่ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนปฏิบัติให้ครบ อารมณ์สมถะมีสี่สิบปฏิบัติให้มันครบ อารมณ์วิปัสสนาญาณมีเท่าไหร่ปฏิบัติให้ครบ ถ้าพยายามคิดประพฤติปฏิบัติอยู่อย่างนี้มันก็ไม่มีเวลาที่จะไปยุ่งกับคนอื่น ถ้าเราดีเสร็จแล้วก็ไม่สร้างความยุ่งยากความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่น <coughs> อันนี้ไอ้การที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่น ก็ชื่อว่าไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเอง คนอื่นเขามีอารมณ์เป็นสุขเราก็มีอารมณ์เป็นสุข ถ้าเราทำคนอื่นเขาให้มีอารมณ์เร่าร้อนเราก็ได้รับอารมณ์เร่าร้อนเช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้ากล่าวว่าปูชาลปฏิปูชังวันโกปฏิวันทนัง ผู้บูชาย่อมได้การบูชาตอบผู้ไหว้ย่อมได้ไหว้ตอบ ถ้าเรามีพรหมวิหารสี่ที่อย่างเดียวมันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ความเร่าร้อนมันก็ไม่เกิดขึ้นนี่ขอทุกท่าน จงพยายามควบคุมกำลังใจไปเพื่อปฏิบัติให้ถูกแบบ เพราะสถานนี้เป็นพุทธเขตคือเป็นเขตของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าย่อมไม่เลี้ยงคนชั่วพระพุทธเจ้าทรงยกย่องแต่คนดี นิใครหะปักใครหะเป็นจริยาของพระพุทธเจ้าใครดีก็ยกย่องสรรเสริญ ความดีเป็นส่วนของความดีใครผิดพระพุทธเจ้าลงโทษ อย่าความดีเข้ามาบวกถือว่าทำความดีแล้วทำความชั่วไม่มีโทษอันนี้ไม่ได้มันคนละเรื่อง นี่เป็นการควบคุมกำลังใจของเราเข้าถึงพระโสดาปัตติผล อารมณ์แห่งพระโสดาปัตติผลเนี่ยความจริงมันเป็นหญ้าปากคอก แล้วพูดกันง่ายๆก็เป็นของเด็กเล่นสำหรับผู้ใหญ่ เราบวชกันเข้ามาแล้ว เวลานานพอสมควรทำไมไม่รักษาอารมณ์นี้ให้ได้นี่พูดสำหรับคนชั่ว สำหรับที่ท่านมีอารมณ์ดีก็มีมาก ที่รู้ว่าอารมณ์ชั่วก็เพราะว่าปากชั่ว จริยาเกิดทางกายชั่วมันมาจากใจชั่ว ให้รู้ตัวความชั่วของตัวไว้ นี่เราจะปราบความชั่วของเราอะไรก็ทรงพรหมวิหารสี่ไว้เป็นสำคัญ ถ้ามีพรหมวิหารสี่แล้วหาชั่วไม่ได้สิ่งก็บริสุทธิ์ นี่พระโสดาบันท่านบอกว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์ คำที่จะเคารพจริงๆและการที่จะเคารพจริงๆก็คือทรงศีลให้บริสุทธิ์ ไม่ทำกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตให้เกิดขึ้น ทรงกายสุจริตทรงวจีสุจริตทรงมโนสุจริตให้เกิดขึ้น นี่เป็นจริยาของฆราวาสหรือของพระสำหรับพระเณรมีศีลมากอยู่แล้ว ก็ไม่ควรจะเลว ถ้าเลวแล้วก็มันก็ไปเปรียบเทียบกับสัตว์เดรัจฉานสู้สัตว์เดรัจฉานไม่ได้ ตามที่พูดแล้วเมื่อคืนนี้ ตอนนี้เมื่อคืนเราอธิบายกันมาแล้วว่าอาการของพระโสดาบันก็มีการเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และมีศีลห้าเป็นบริสุทธิ์เพราะมีอธิศีลอสิกขาเป็นสำคัญเป็นปัจจัยของพระโสดากสิทาคา นี่เมื่อพูดกันตอนนั้นแล้วก็ปรารภกันบอกว่าการปฏิบัติอย่างนี้ไม่ต้องสนใจเรื่องจริต จริตมันจะเป็นยังไงก็ช่างเราสนใจอยู่อย่างเดียว ว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระสงฆ์มีศีลบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ แล้วก็มีมรณานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์นึกถึงความตายไว้เป็นปกติ ว่าตายแล้วเราจะไม่ยอมไปในที่ชั่ว นี่ถ้าเราจะตายให้มันดีแต่เวลานี้มันก็ต้องมีใจดีมีวาจาดีมีกายดี ถ้าว่าเรามีกายชั่ววาจาชั่วใจชั่วตายแล้วมันก็ชั่ว นี่พระโสดาบันคงกำลังใจให้ทรงอยู่ในความดีเท่านั้น ยังไม่สามารถจะตัดความโลภได้ยังไม่สามารถจะตัดความรักได้ยังไม่สามารถจะตัดความโกรธได้ยังไม่สามารถจะตัดความหลงได้ แต่สิ่งทั้งสี่ประการนี้ยับยั้งอยู่ในขอบเขตของศีล มีวงแคบเข้ามา ตอนนี้เมื่อคืนนี้เราพูดกันถึงอาการที่จะทรงพระโสดาบันตอนนี้ถ้าใครเขาจะมาถาม ถามหรือไม่ถามเราก็สร้างความเข้าใจของเราเอง เขาถามว่าพระโสดาบันเนี่ยไม่ต้องทรงสมาธิหรือยังไง ทำไมจึงไม่ได้พูดถึงสมาธิกันบ้างเป็นนั้นว่าพระโสดาบันไม่ต้องหาสมาธิจิตหรือ คนอื่นเขาถามหรือท่านจะถามก็ตามใจ หรือเขาไม่ถามก็ได้ก็เตรียมแก้กระใจตัวเองเขาไว้ <coughs> ก็จงตอบเขาบอกว่าคนที่นึกถึงพระพุทธเจ้าคุณความดีของพระพุทธเจ้าเป็นปกติไม่ขาดในอารมณ์ของจิต อันนี้เป็นการเจริญพระกรรมฐานเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ปรารภคุณความดีของพระธรรมปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นปกติ ไม่ลืมความดีในพระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนแล้ว อันนี้เป็นธรรมานุสติกรรมฐาน เรานึกถึงคุณความดีของพระอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนจนได้บรรลุมรรคผล เราก็แสวงหาความดีตามนั้นตามท่านปฏิบัติตามท่านนึกถึงท่านเขาไว้อย่างนี้เป็นสังฆานุสติกรรมฐาน เรานึกถึงศีลที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงมอบให้แนะนำสั่งสอนเรา ระมัดระวังศีลทุกข้อทุกสิกขาบทให้ปรากฏอยู่ว่าอยู่ครบถ้วนโดยดี อย่างนี้เป็นศีลานุสติกรรมฐาน เรานึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์คิดว่าการปฏิบัติอย่างนี้ เรามีความมุ่งหมายอย่างเดียวคือพระนิพพาน อย่างนี้เป็นอุปสมานุสติกรรมฐาน เรามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราจะต้องตายแน่ จะตายเช้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายด้วยอาการปกติหรือตายด้วยอุบัติเหตุก็ตาม ก็ชื่อว่าจะต้องตายเราไม่ประมาทในชีวิต ก่อนที่เราจะตายจะกอบโกยความดีใส่กำลังใจไว้ให้มันครบ พระพุทธเจ้าทรงสอนแบบไหนปฏิบัติให้จบให้ครบทุกประการให้บริบูรณ์ทั้งหมด เพราะในฐานะที่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคต อย่างนี้เป็นมรณานุสติกรรมฐาน เป็นอันว่าได้ของสมาธิจิตของพระโสดาบัน นับไปให้ดีว่ามีอะไรบ้าง ว่าหนึ่งพุทธานุสติสองธรรมานุสติสามสังฆานุสติ สี่ศีลานุสติห้าอุปสมานุสติหกมรณานุสติ นี่การเจริญพระกรรมฐานพร้อมๆกันเขาทำยังไง นี่การที่จะเป็นพระโสดาบันมีกฎบังคับ ว่าถ้าอารมณ์จิตต่ำกว่าปฐมฌานจะเป็นพระโสดาบันไม่ได้ หรือว่าจะเป็นพระอริยเจ้าไม่ได้ อย่างเลวที่สุดจิตต้องทรงอยู่ในปฐมฌานเป็นปกติ และอย่างดีที่สุดจิตก็จะทรงอยู่ในฌานที่สี่เป็นปกติ แต่ฌานที่สี่นี้ปกติไม่ได้ปกติก็หมายความถึงเวลาที่เราจะใช้ แต่ยามปกติธรรมดาถ้าพูดเราคุยเราทำงานอย่างนี้จิตต้องอยู่ในปฐมฌานเป็นปกติ นี่อารมณ์ปฐมฌานเป็นยังไงอารมณ์เป็นปฐมฌานก็คือว่า เมื่อกิจการงานอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นสำหรับเรา อารมณ์นี้จะคุมอยู่ในอนุสติทั้งหกจุดตลอดเวลา เราจะไม่ลืมพระพุทธเจ้าเราจะไม่ลืมพระธรรมเราจะไม่ลืมพระสงฆ์เราจะไม่ลืมศีล เราจะไม่ลืมพระนิพพานเราจะไม่ลืมนึกถึงความตาย นี่ถ้าทุกคนมีอารมณ์อย่างนี้ มันจะมีบ้างไหมที่จะสร้างความเดือดร้อนให้เกิดแก่บุคคลอื่น จะไปยุ่งเรื่องจริยาของบุคคลอื่น จะไปยุ่งในอาการของบุคคลอื่น จะไปติโน่น ติงนี่ว่าคนนั้นด่าคนนี้เสียดสีคนโน้นเสียดสีคนนี้มันจะมีไหม ถ้ามีการทะนงตนแล้วมันจะมีไหมไม่มีสำหรับคนดีประเภทนี้ ความจริงพระโสดาบันไม่ได้มีอารมณ์สูงพิเศษอะไรเลย ถ้าเราจะกล่าวกันว่าถ้าเป็นชาวบ้านก็เป็นชาวบ้านชั้นดีเท่านั้น ถ้าเป็นพระก็เป็นพระชั้นเลว ไม่ใช่พระชั้นดี พระโสดาบันนี่เป็นพระเริ่มต้นเป็นพระเด็กๆถ้าเป็นพระก็เรียกพระชั้นเลว ถ้าเป็นฆราวาสก็เป็นฆราวาสชั้นดี แต่ถ้าอารมณ์ของเราทรามลงไปไปกว่าพระโสดาบันล่ะ ถ้าเป็นพระ ก็เลยเป็นพระเดรัจฉานไป ถ้าฆราวาสก็จัดว่าเป็นปุถุชนคนหนาแน่นไปด้วยกิเลสเป็นพาลชนคนโง่ โง่เพราะอะไรโง่เพราะไม่คุมความดีไม่สร้างให้หาความสุขให้เกิดแก่ตน ทั้งนี้ก็เพราะว่าคนที่เข้าถึงพระโสดาบันมีอารมณ์ความมีความสุขเป็นปกติไม่ถือมงคลตื่นข่าว คำว่าไม่ถือมงคลตื่นข่าวก็หมายความเขาเฮที่ไหนไปที่ไหนเขาลือที่โน่นดีไปที่โน่นที่นี่ดีมาที่นี่ ผลที่สุดหาดีอะไรไม่ได้จับไม่ถูก มีอารมณ์ไม่แน่นอนมีคติไม่ตรงอย่างนี้ไม่ใช่พระโสดาบัน สำหรับพระโสดาบันนะอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั่นที่ไหนไม่สำคัญคำสอนขององค์ไหนพระองค์ไหนอาจารย์องค์นั้น องค์ไหนไหนไม่สำคัญทั้งหมดถ้าตรงต่อคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุคตพระโสดาบันยอมรับ ย่อมไม่ถือว่าอาจารย์เป็นสำคัญถือพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญ ไม่ได้ใช่ไปนั่งนับถือตัวบุคคลว่าพระองค์นั้นสอนดีพระองค์นี้สอนไม่ดีอาจารย์องค์นั้นสอนดีอาจารย์นี้สอนไม่ดี เขาไม่ถือตัวอาจารย์เป็นสำคัญ เพราะท่านถือว่าเป็นศากยบุตรพุทธชินรสฉะนั้นท่านที่ถึงพระโสดาบันแล้ว จึงยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าว่าเป็นพระพุทธบิดา อย่างพระนางสามาวดี เมื่อพระเจ้าอุเทนบรมกษัตริย์เริ่มบาทเท่าเธอจะทรงขอขมา เพราะการหลงผิด ลงโทษพระนางสามาวดีโดยไม่มีโทษ แต่โทษไม่เกิดพระลูกศรไม่ทำอันตรายพระนาง พระเจ้าเทนก้มลงจะกราบขอขมาพระนางบอกขอขมาไม่ได้ต้องไปขอขมาต่อบิดาของหม่อมฉัน นี่การผิดในพระอริยเจ้าต้องขอขมาตรงพระพุทธเจ้า นี่ท่านเรียกว่าขอขมาต่อบิดาก็เพราะถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นพ่อ ฉะนั้นขอท่านทั้งหลาย การที่ปฏิบัติพระกรรมฐาน จงอย่านำความเลวเข้ามาไว้ในจิต เพราะได้โปรดทราบ ว่าสำนักของเราตั้งมานานพอสมควร คนเก่าอยู่นานพอสมควร ถ้ายังมีอารมณ์เลวอยู่เราก็จะคัดออกไป จะไม่เห็นหน้าแก่บุคคลผู้ใดทำความดีเพียงใดนั่นเป็นเรื่องของความดี แต่ความชั่วต้องเป็นเรื่องของความชั่ว อย่าความชั่วเข้ามากู้ความดีเข้ามากู้ความชั่วอันนี้อภัยให้ไม่ได้พระพุทธเจ้าก็ปฏิบัติอย่างนั้น ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายถ้าปรารถนาจะทรงความเป็นพระโสดาบันไว้แต่ความจริงพระโสดาบันนี้ ใครปฏิบัติเกินสามเดือนไม่ได้พระโสดาบันนี้รู้สึกว่าจะเลวเกินไป เพราะมันเป็นของไม่ยาก จะเลวเกินกว่าที่คิดว่าจะมีความดีอยู่บ้าง เพราะอะไรเพราะว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์ นึกถึงคุณความดีของท่านเป็นปกติอันนี้ไม่น่าจะมีกับพวกเราอยู่แล้วเป็นของธรรมดา และการมีศีลบริสุทธิ์มันก็ควรจะมีอยู่แล้ว นึกถึงอุปนิพพานเป็นอารมณ์มันก็ควรจะมีได้เป็นของไม่ยาก นึกถึงความตายเป็นอารมณ์มันก็ควรจะมีอยู่แล้ว และการตัดกิเลสก็ไม่มีความสำคัญตรงไหนยังมีความรักในเพศ ยังมีความอยากรวย ยังมีความโกรธยังมีความหลงแต่ไม่ละเมิดศีลรักไม่รักนอกขอบเขตของศีล อยากรวยก็รวยด้วยความบริสุทธิ์คือไม่คดโกงใครทำมาหากินตามปกติ โกรธแต่เราไม่ประหัตประหารบุคคลอื่น หลงยังรักสวยรักงามแต่ไม่ลืมความตาย นี่เป็นของง่ายๆยาปากคอกเป็นของที่ไม่เกินวิสัยพอจะทำได้ หวังว่า ต่อนนี้ไปท่านทั้งหลาย คงจะไม่มีใครเลวมีแต่ความดีแล้วก็ทรงความดีทั้งหลายอย่างนี้ไว้ถ้าเป็นพระทรงความดีแค่นี้ผมยังถือว่าเลวเกินไปในฐานะที่ครองผ้ากาสาวพัส สำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นฆราวาสก็ขอยกย่องว่าท่านทรงความนี้ได้จัดว่าเป็นความดี และต่อจากนี้ไปขอท่านทั้งหลายโปรดตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา